สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับมาตอบคำถามอีกเช่นเคยครับนะคำถามมีอยู่ว่านะครับขับรถไปที่ความเร็วหนึ่งนะครับนะแล้วเกิดอาการสั่น นะครับไม่ชัวร์ว่าจะขับ 80 90 100 120 มันแล้วแต่บางคันนะครับนะ มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับตามผมไปเลยครับ สาเหตุหลักๆนะครับนะที่ต้องบอกก่อนนะครับส่วนใหญ่แล้วจะมาจากศูนย์ของรถนะครับนะเช่น ตั้งมุมไม่ได้ศูนย์ นะครับหรือ ตัวจำเลยหลักๆเลยก็คือว่าถ่วงล้อไม่ดีครับนะเช่นสลับล้อหน้าล้อหลังมาสลับล้อหน้าไปไว้ล้อหลังล้อหลังมาไว้ล้อหน้านะครับแล้วล้อหลังไม่ได้ถ่วงล้อ นะครับพอไม่ได้ถ่วงล้อเนี่ย มันจะทำงานแบบนี้ครับเวลาหมุนเร็วๆเนี่ยมันจะต้องสมดุล นะครับสมดุลคืออะไรคือไม่แกว่งต้องเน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 ่งนะครับนะปกติแล้วเนี่ยมันแกว่งนิดนึงอยู่แล้ว ครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องถ่วงล้อเพื่อแก้การแกว่งนี้ นะครับแกว่งเกิดจากอะไรเกิดจากน้ำหนักของยางมั่งเกิดจากน้ำหนักแม็กมั่งอะไรมั่งเกิดจากตัวแปรพวกนี้แหละครับนะรวมๆแล้วก็ประมาณนั้น เลยที่มักมองข้ามกันเลยนะครับก็คือเจ้านี่ครับนะเจ้านี่คืออะไรเจ้านี่คือไม้ตีกลอง นะครับไม้ตีกลองหรือแหลกพวงมาลัยนี่แหละครับนะแหลกพวงมาลัยเนี่ย ถ้ามันหลวมนะครับ ขยับอย่างเงี้ยไม่รู้สึกครับนะแต่ถ้าอยู่กับรถเนี่ยใส่ยางแล้วนะครับโยกได้นิดนึง แค่โยกนิดนึงนะครับมันสะบัดตึกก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 ึกเนี่ยครับพอวิ่งเร็วๆเสร็จปั๊บมันจะสั่นตึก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 สั่นอย่างนี้เลย นะครับพอสั่นอย่างเงี้ยขยับได้นิดหน่อยมันก็กลายเป็นมากนะครับยิ่งเขาเรียกว่าอะไรอะ resonance การ resonance นะครับขยับเป็นจังหวะนะครับขยับเป็นจังหวะว่าปุ๊บมันก็สั่นแรง นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจำเลยครับเดี๋ยวเทียบดูตัวใหม่ๆนะเทียบดูกับตัวใหม่นะอันนี้ตัวใหม่เลยนะครับ นะ ตัวใหม่ยังไม่ได้แกะถุงเลยดิ <laughs> นี่ตัวใหม่ๆนะครับแน่นอึกเลย นะโยกยังไม่ไปเลยครับนะมันแน่นมากซึ่งต่างกับตัวนี้ นะโยกก็เก๊กก็เก๊กแล้วนะครับนะ ก็ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจำเลยนะครับนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นที่ศูนย์ล้อนะครับถ้าตั้งศูนย์ไม่หายดูตัวนี้ครับนะตัวนี้เนี่ยชัวร์เลยถ้าตัวนี้หลวม เปลี่ยนซะนะครับนะฉนนราคาก็อยู่ราวๆสัก ตัวละพันกว่าบาทได้มั้งครับนะแล้วแต่รถนะครับแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้ออีกนะครับพันกว่าบาทถ้าเปลี่ยนก็ทั้งคู่เลยก็ได้ครับนะหรือจะเปลี่ยนทีละตัวถ้าใครงบน้อยนะครับนะดูข้างไหนที่มันโทรมหนักๆก็เปลี่ยนซะนะครับข้างหนึ่งข้างไหนที่ยังพอใช้ได้อยู่ก็ใช้ต่อไปนะครับนะหรือถ้าใครมีงบถึงก็เปลี่ยนทั้งคู่เลย นะครับจะได้ reset เป็นศูนย์เท่ากันนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ